สวัสดีบ่าลุง
น้องอ้น มาดีๆ เฮ็ดจังซั่น อันนี้ มื้อนี้สิตำ มาแต่น้ำ สิตำอันนี้พี่น้อง สิตำหัวหอยใส่หมูยอ ใส่ข้าวปุ้น สิตำข้าวปุ้น เบิ่งโทรศัพท์ เก็บไปขี้ไม้ เห็นเขากินข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บก็เลยอยาก อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน เฮ็ดดีๆ คนมักตอนนี่ สิตำข้าวปุ้นให้น้องนิวกิน แม่ก็อยากให้น้องนิวอยากแต่เฮิงแล้ว ชวนแม่ตำแต่เฮิงเลย
โอ้ เจ้าไปซื้อมา
เออ กำลังสิตำ เตรียมไปด่าง ไปด่างไปเทกับว่ากระปุ้นหันลวกแล้วเรียบร้อยแล้ว สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิมาตำข้าวปุ้น อยากแต่เฮิงเลย เห็นเขากินในคลิปก็อยาก ตำบักพริกเด้อ แม่สิปรุงก่อนมัน น้ำตาล แล้วแต่ความมัก กะปิ กะปุงกะปิ กะปิ กะปิกุ้งตัวนี้ ปลากุ้ง อยู่ว่าได้ตำส้มมักใส่กะปิเด้อ กินเฝอแฮงมักอะเนาะ
กินเฝอจ้ำกับผักนะ จ้ำกับบักถั่ว
นะ บักพริกบักถั่วกัน แป้งนัวก็สิเบิดจ้ะ ได้ซื้อแป้งนัวมา บ่ได้ไปเซนะ คันไปเซสิซื้อของสั่ง
ผักลุงเลี้ยงดิ มื้ออื่นไปตลาด จะกลัวให้ลุงเลี้ยงซื้อมาให้
มีแต่สั่งแล้วเราก็ซื้อมาให้เองหรอก โอ้ย ใส่ปลาแดกก่อน ปลาแดกนี่ ปลาแดกที่แม่ต้มแล้วมันปลาแดกซื้อเป็น ใส่กระปุกปลาแดกซื้อ ต้มปรุงเอาเอง ที่ได้ไว้หมักเล่นนี่ เครื่องมันครบ หมักนาวนี่หมักเล่น นี่จะหมักเล่น นาวครบ หมักโป่ง คือจังว่าทำนี่คือว่าทำโป่ง
6 โมงเลย
ตัวนี้หัวหอยกับผักบุ้งกับหมูยอ
ใส่ ใส่
มาลูกมา อาบน้ำ อยากมืดนะครับเนาะ
มัน
บ่มีมา
มาแต่ไสหะ
มาโรงเรียน
ของไผเห็นโรงเรียน
บ่จัก เขาให้ เขาบอกว่าเต็มกะต่าอยู่ เขาบอกว่าถ้าอยากได้ก็มาเอา ครูบอก
โอ้ เขาหาเขาหนูแล้วเนาะ
ไปพี่น้อง เตรียมกิน
แล้ว
เดี๋ยวเรียบร้อย เตรียมเทเลย ไก่ๆ ได้ครับ สิได้บ่มีสีสัน หมากเด่นใส่แดงๆ นะครับเนาะ ตำอันใส่หัวหอยใส่หมูยอ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เห็นบ่
ยั่วๆ เด้อ
เห็นบ่มือกูนี่
เรียบร้อย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ เครื่องบ่จะครบปานใด หน้าตา ไปเอาเกาะ ไปหาตั้งกล้องมาตั้งกิน น้อยเตรียมไปหาตั้งกล้องก่อนเด้อ บัดนี้ ให้เบิ่งหน้าตาก่อน แนวนี้แฮงอยากแฮง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินมาหาแม่ เด้อ อดเด้อ ผักหนอก กินกับผักหนอก กินบ่นี่
ยังอ่ะ
มาเด้อ อดเด้อ อยากแต่เหิง เห็นเขากินน้ำพริกแฮงอยาก
นี่ค่ะ
ผักกะเพรา ไม่ลืมบ่วงอ่ะ
ให้แม่นิดหนึ่ง บ่เอาหรอก แค่นิดนึง อาจารย์ เอาไปเอาตอนนะ โอเค โอเค
อย่าลืมเอาบ่วง ผักกะเพราก็งามงาม
เออ
โอ้จ้ะ ลูกเพื่อนจังแสบงาม ถ้าจะมาแต่ไทย ถ้าก็สิกินตำข้าวปุ้น วางไว้ก็ได้
ถ้าพี่ไปแล้ว
จะกินได้ จักแม่ลืมเอาออกเป็น มันเผ็ด
เป็นอะไร
ลืม บ่เผ็ด
ใส่ได้ละแพ้ได้ละ
แพ้อยู่ไหน
โอ้ย จับมือกูใส่ได้ไข่ดีเอ้ย มือหอดแขนศอก มือหอดสิแห้งติ
เอาไหมคะ
กินไหนบ่เท่าละ
เอามือเอา เอามือเอา ก็จะให้ก็กินเอง
ยังออกจะบังสิล่ะ
บัง
สิล่ะ
ไปใช้ไปช่วยก่อน ไปช่วยใช้ก่อน
จะไปกินน้ำเริ่ม กินผักกะเพราอยู่ค่ะ มันเป็นยาผักกะเพรา
แซ่บ
แซ่บบ่ลูก ตักกินเบิ่ง ตักกินเป็นเนาะ อ่อนกินได้เซย วางปลาลูก สบายดี วางเงาผีเงามาแม่ โอ้ย ตรงนี้เหือดแตก
เมื่อเห็นอย่างบ่เห็นยังค่ะ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์
โยกบ่ลูก โยกมันได้ บ่ได้กินเฮิงคือจังหวัดแซ่บเว้ย
โอ๊ย ปลาก็ยังแต่หัว
ดีโอน
คันเฮ็ดกินแดงเขาสิเฮ็ดหยังกิน
นี่มันเห็ด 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 นี่มัน ไปใส่เลย สมศักดิ์ สมศักดิ์ ไปใส่เลย ของไผ
บ่ได้ใส่อันนั้นบ่ได้ตำ
ระเบิดเห็นปะ
อีตู้เอามาเอามาค่ะ
มั่ง
เอามาไหม
มาเอามา
เออจะค่อยกินแต่ทานเนี่ยก็ยังได้อยู่ อื่นๆมากิน เมื่อใช้เลย น้ำบุกเบิดแต่บ่ใครเป็นกิน
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน ว้า ตื่นมาเห็นน้ำหมอก มันน้ำหมอกหรือฝนมื้อนี้ โห คือบ่ถีบ น้ำหมอก พิลึกพิโล กินตำบักหุ่งแล้วลืมปิดคลิป มากินตำบักหุ่งว่ะ กินตำข้าวปุ้น ก็บ่ได้ปิดคลิปซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยยามมื้อเช้ามา มาเฮ็ดกินซะ เฮ็ดกิน ตัวนี้ปิ้งซี้น ปิ้งเนื้อให้แม่กับน้องอุ๊ด ตัวนี้ก็ก้อย ก้อยเรียบร้อยแล้ว นี่ ก้อยเนื้อ แต่ว่าอีแม่ลาวกินบ่ได้เนาะ ก็เลยปิ้งให้ลาวซะ ตัวนี้แม่นก้อยเอา ข้อยกับน้องอันกับน้องนิวกิน น้องอ้นกับอีแม่มันกินปิ้ง ปิ้งซี้น ปิ้งเอา แม่ลาวกินข้าวคั่วบ่ได้ พิษท้องลาว พิษท้องก็เลยได้กินแต่ของแห้ง กินแต่ปิ้งแต่อิหยัง แต่ปิ้งกะจี่ แจ่วก็กินบ่ได้ ปิ้งกินกับน้ำปลา คันเซากระเพาะนะ แต่ว่ามื้อนี้น้ำหมอกลงหลายหลาย น้ำหมอกลงหลายหลายหลาย สิ 7 โมงนะคะ ก็เห็นแดด น้ำหมอกเฮาก็สิเบิด น้ำหมอกหลายอีหลีดอก สิเฮ็ดแล้วยังเดี๋ยวก็สิเตรียมไปหน้าหัวหน้า เตรียมของออกไปหน้าคือเก่า